สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดป้าแตนได้ออกมาสั่งสอนน้องชายดังนี้ครับ ป้า จะพูดวันนี้นะ คือป้าเห็นคลิปตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ แต่ป้ายังไม่ได้ทำอะไรก็จริงๆรู้ว่าถึงบอกถึงสอนไปก็ไม่ระคายเคืองผิว เพราะผิวรับแต่สิ่งไม่ดีผิวใครผิวของน้องชายนะ รับแต่สิ่งไม่ดีสิ่งดีๆเขาไม่ค่อยรับนะ สะเทือนเข้าสู่ผิวเขาไม่ได้ ซึมเข้าสู่ร่างกายเขาไม่ได้จิตใจเขาไม่ได้ อันนี้ป้า ก็ต้องทำใจนะคะในคลิปนี้ก็จะบอก อาจจะ เปรียบเทียบนิดนึงนะ เรียกอะไรนะ ผู้ต้องหาใช่ไหม ผู้ต้องหาชายคนหนึ่ง กับน้องที่ไลฟ์สดเปล่าๆคนหนึ่ง เปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้ น้องมักจะใช้บุพการีหรือพระในบ้าน ได้เป็นประโยชน์มากๆโดยไม่คำนึงถึงโทษ ที่มันจะเกิดขึ้น กับบุพการีของตัวเอง กับพระในบ้านของตัวเอง แล้วอย่ามาปัดความรับผิดชอบ ให้คนนั้นคนนี้ ออกมาปกป้อง จะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะ ที่อยู่ที่บ้านนี้ ก็จะบอกความหมาย ของคำว่าคำว่าบุพการีที่เรานับถือที่เราใช้ เราพูดบ่อยๆ ความหมายมันควรจะทำยังไง มันถึงจะดูว่าคนคนนั้นมีคุณค่า พูดให้ฟัง ลุงพลเนี่ย ที่อยู่กันมาไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตาม ที่ทำให้เขาไม่สบายใจทุกข์ใจ แม้จะเป็นเรื่องที่มันสุดแสนสาหัส ที่หลายๆคนหรือถ้าหากว่าเป็นน้องเนี่ยนะ หรือน้าแต่เนี่ย คงทำอย่างเขาไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ อาก็มาทำธุรกิจที่บ้าน มาคุยกับพี่น้องที่บ้าน มีใครบ้างล่ะ ที่ทำธุรกิจ กับน้า หนึ่ง น้าเป็น องค์ประธานใหญ่ เป็นผู้จัดการใหญ่ถูกต้องไหม สอง ใคร แม่ชมพู่ สาม น้าตาย ถูกต้องไหม ส่วนป้าลุงบอกไม่เอา ลุงคุยกับป้าป้าปรึกษากับลุง ลุงบอก ไม่เอาการเลี้ยงหนู ลุงไม่ชอบถูกต้องไหม ทีนี้น้าบอกว่าน้าบอกอยากทำธุรกิจ ครอบครัวช่วยกันทำมาหากิน โดยการเลี้ยงทำฟาร์ม แล้วแม่ชมพู่ก็กู้เงินธกส.มาซื้ออุปกรณ์ต่างๆให้น้า หมดไปเท่าไหร่ล่ะ น้าเคยนึกถึง บุญคุณของแม่ชมพู่ไหม ที่เป็นพี่สาว ที่ช่วยเหลือน้ามาโดยตลอด น้าคืนเขาหรือยัง คืนหมดหรือยัง เงินที่เขากู้ออกมาให้ ไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนานา มาให้น้าน่ะ นั่นแหละ ที่มาของการทำธุรกิจ ครอบครัวของน้า แต่การที่ทำธุรกิจน้าคุมหมดทุกอย่าง น้าไม่ฟังใครเลย อันนั้นน่ะน้าก็บอกถูก อันนี้น้าก็ออกคำสั่งทั้งหมด เป็นผู้ดูแลทั้งหมด น้าบอกน้ามีสาขาเยอะแยะมากมาย มันไม่ใช่สาขาของน้าหรอก ที่น้าบอกว่าเป็นสาขาของน้าเนี่ย น้าไปหาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากฟาร์มต่างๆ น้าก็ไปผูกมิตรกับเขา ก็ธรรมดา น้าไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาขายต่อ น้าอาจจะไปซื้อจากฟาร์มนี้ อันนี้สมมุตินะ อันนี้ ลุง ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า สมมุติว่าน้าไปซื้อจากฟาร์มนายก คู่ละห้าร้อยบาท แต่น้าเอามาขายผ่านฟาร์มน้า คู่ละ หนึ่งพัน บาท เห็นไหม กินหัวคิว ไปครึ่งหนึ่ง ถูกต้องไหม จะประมาณนี้แหละ นั่นคือนิสัยของน้า ทำนาบนหลังคน เขาเรียกว่าทำนาบนหลังคน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณโซดาน้ำได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข่าวสั้นขอพูดตามตรงเลยนะครับ ในฐานะที่ผมติดตามคดีนี้มาเกือบสองปี ผมมองว่าลุงกับป้าดูปกติมากที่สุด นอกนั้นบ้าบอคอแตก ประสาทแดกกันทั้งบ้าน เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวของขึ้นจบข่าว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าบวกหนึ่งจ้าพี่โซ คนอื่นน่ะดิ้นเอาเป็นเอาตาย ขนาดอยู่ต่างแดน รู้หมด เห็นหมด คดีนี้คนติดตามเพลียจ้า ถัดมานะครับบอกว่า ขอบวกด้วยนะคะ แอด ในฐานะความเห็นตรงกัน ถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าใจเย็นค่ะ แอน อย่าพึ่งขึ้น ตามแอด อยู่ทุกวันก็ไม่ต่างจากแอด หลอกตามมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ปีนู้นน่ะ
และก็ยังไม่เลิกตามค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยหนึ่งเสียงค่ะ เอฟ ซี ไม่ให้ค่ากดเลิกติดตามทั้งครอบครัว หนึ่งเดียวในโลก น้องประจานครอบครัวตัวเอง เอาดีใส่ตัวโยนชั่วให้คนอื่น จิตใจต่ำตม เอฟ ซี พบเห็นก็ครอบครัวนี้แหละ ที่เห็นแก่จุดๆๆจนทำลาย ล้างครอบครัวเศร้าใจเกินบรรยายเฮ้อ ถัดมานะครับบอกว่า คุณโซดาน้ำพูดถูกค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเห็นด้วยเหมือนกันเท่าที่ติดตามมา ถัดมานะครับบอกว่าเราคิดว่าพวกน้านี่ล่ะ น่าสงสัยที่สุด ถัดมานะครับบอกว่าอาการเหมือนคำโบราณว่าไว้ วัวสันหลังหวะ กินปูนร้อนท้อง อะไรทำนองนี้หรือเปล่า ถัดมานะครับบอกว่า บวกหนึ่งคุณโซดา ถัดมานะครับบอกว่าใช่ใช่เพียงแค่ ว่าแกมีงานทำแกพอมีแรงสร้างกุศล คนที่แปลกไปน่ะคือพวกตาร้อน พวกหาผลประโยชน์ต่างหากที่สร้างเรื่องแย่งกันมากอบกวย ทำทุกทาง นี่แหละพี่โซดาน้ำ ถัดมานะครับบอกว่าจริงที่สุดค่ะ สงสารลุงกับป้าคงใช้ชีวิตมาแบบงงๆ ยืนงงในดงคนบ้ามาตั้งนาน ความคืบหน้าล่าสุด ตาชาญ ได้โพสต์คลิปวิดีโอและพูดในคลิปวิดีโอดังนี้ครับ ชีวิตของตานะครับ ตาจะเล่าประวัติตัวเอง ทำไมวันนี้ตาถึงมาทำคลิป ตามีความน้อยใจอะไร ดีใจอะไร ตาเป็นลูกกำพร้า ตาจะขึ้นหัวข้อว่าชีวิตของลูกกำพร้า พ่อตาตายตั้งแต่อายุสามขวบ แม่อายุสิบเอ็ดปีนะครับ นอกจากนั้นมาตาก็ไปอาศัยอยู่กับ พี่สาว พี่ชาย ตาได้ศึกษาเล่าเรียน อ่านออกเขียนได้ ตาก็ต้องไปอยู่วัด อาศัยวัดบวชเรียน เขียนอ่าน พอจะมีข้าวได้กิน ครอบครัวตาช่วงนั้น หลังจากไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ยากจนที่สุดครับ คือเราก็อยู่ในป่า ในเขา ไม่รู้จะไปทางไหน ต่อมาพอตาได้ไปบวชเรียนเขียนอ่าน อ่านออกเขียนได้ ศึกษามาก็ไปทำการทำงาน ไปทำงานก็ไม่เคยได้เป็นหัวหน้าเขา เพราะเรานั้นก็ไม่มีความรู้ ทำงานก็ทำงานก่อสร้าง ทำงานรับจ้างทั่วไป เพื่อจะได้มีเงินมาใช้ในการทำมาหากินของตัวเอง ตาเป็นคนสุดท้องของพ่อแม่ เป็นคนท้ายสุด พ่อแม่ตามีลูกห้าคน มีผู้ชายอยู่สองคน ก็มีตาคนหนึ่ง แล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่ง หลังจากนั้นมา ตาก็ไปทำงานก่อสร้าง หลายๆที่หลายๆแห่ง เพราะว่าเรานั้นยากจน พูดตามตรง เราไม่มีที่พึ่ง เหมือนกับ คนอื่นนั้น เหมือนกับเราเป็นคนที่เร่ร่อน หาหัวตีน ปลายนอนยาก ทำไมตาถึงบอกว่า ทำไมตาถึงบอกว่าตาจนนะ เวลาตาไลฟ์สด อยู่ในป่าในดง ตาไม่รู้จักว่าตอนยังหนุ่ม ตาหล่อหรือไม่หล่อ ที่มี เอฟ ซี ถามเข้ามา ทีนี้พอตาโตเป็นหนุ่มมา ตาก็ได้อพยพไปอยู่นิคมคำสร้อย ตาก็มาจากทำงาน ตาก็ตามญาติไป ไปพึ่งพาพี่สาวพี่เขย แต่ก็ด้วยความเกรงใจ บอกตามตรง คือเราไม่เป็นตัวของตัวเอง ไปอยู่กับพี่เขย ไปอยู่กับพี่สาวก็เกรงใจพี่เขย เกรงใจหลาน ไปอยู่กับพี่ชายก็เกรงใจพี่สะใภ้ เขาพูดนิดพูดหน่อย ก็เออ เรามาพึ่งเขา เราต้องอดทน นี่คือชีวิตของลูกกำพร้านะครับ